พี่ยูอันนี้เจอพอดีแหมนี่ไงนี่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  นี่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 เออ อาจารย์ประชุมอ่าการจนวัฒน์ พระปิดตา นะวัดห้วยจระเข้ มักจะให้พิมพ์มา เป็นมาตรฐานแต่ก็สร้างไว้ไม่มากนักคล้ายปิดตาวัดบ้านยางก็มีจนเกิดการถกเถียงกันว่าใช่ของท่าน อ่าจึงเป็นเรื่องที่ยังไม่ยุติ
อือหือ
และต่อต่อมาท่านก็ได้จัดสร้างออกมาหลายรุ่นหลายขนาดหลายเนื้อแต่จำนวนยังคงน้อยอีกเช่นเคยพระปิดตาของหลวงปู่นาคนะเชื่อกันว่า นะพิมพ์ท้องแฟบและพิมพ์ท้องป่องพระปิดตาหลวงปู่นาคใช้ในเป็นกพัดเป็นหลักในการสร้างนะมากถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ประเภทเนื้อสำริดก็มีเนื้อชินก็มี
อื
นี่
ม
นี่เห็นไหมก็ลงเรื่องเกี่ยวกับพระปิดตาเนี่ย นี่เป็นไง เห็นไหม
ตรงพิมพ์
ภาพขยายพระปิดทวารวัด ห้วยจระเข้ พิมพ์ใหญ่
อือหือ
นี่
เมกพัดร้อยปีโอ้โหเก่าจริงพี่ อาจุมอาจารย์ประชุมเขียนหนังสือพระยอดนิยมรวมถึงพระสมเด็จด้วย โอ้โห
อ่ะ ถ้าใครได้องค์นี้ไป ก็เดี๋ยวส่งภาพไปให้ด้วย
ตรงพิมพ์ครับ
เนี่ยหายากครับจีนอ่ะ
นี่
กีบบัวเมกพัดพ่อป้องกล่องนี้เด็ดๆทั้งนั้นเลยครับ
อ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวคุยกับเพื่อนๆ เอาออกมาก่อนนี่ เห็นอะไรในกล่องนี้บ้าง คือทุกคำที่ผมพูดอ่ะ ไม่ใช่ผมแอนตี้นะส่วนดีของสมาคมก็มี เอางี้ดีกว่าอย่างล่าสุดอ่ะมีคนส่งคลิปให้ผมดูอ่ะ นะท่านนายกสมาคมป่าพยับขึ้นพูดบนเวทีงานประกวดที่โคราชใช่ไหม
อืม
บอกว่าต่อไปเนี่ยถ้างานประกวดของสมาคมอ่ะ ไม่มีรายการพระเก่าเนี่ย
อืม
ถูกไหม
อืม
ไม่อนุญาตให้จัด
อืม
ก็แสดงว่าป่าไม่รู้ดิทุกวันเนี้ยพระเก่าแล้วถูกถอดออกจากรายการมีแต่โต๊ะสปอนเซอร์
เออใช่ ถูกต้อง อืม
เอาจริงๆตัวท่านนายกเองเนี่ย
ยังไม่รู้
อนุรักษ์
อืมใช่
แสดงว่าท่านก็เพิ่งรู้ว่ามาดูในรายการพระเนี่ย
โอ้โห
ไม่มีพระเก่ามีแต่พระใหม่
ใช่
แล้วทำไมพระใหม่ต้องเอาเข้าไปเพราะมันได้ตังค์เลยไง
หอมหวาน หอมหวาน
โต๊ะสปอนเซอร์หมายความว่าต้องจ่ายตังค์เพื่อจะเอาให้ในงานประกวดอ่ะมีโต๊ะ
อืม
นี้
อืม
ก็จะต้องจ่ายตังค์
มัน
ดังนั้นเจ้าของงานอ่ะก็จะ ต้องรับเพราะการันตีรายได้
อืม
อ่าแล้วเมื่อ พระใหม่เนี่ย เข้ามาก็พื้นที่ของพระเก่าก็ต้องไม่มี
อืม
แล้วสุดท้าย มันจะเข้าวัตถุประสงค์ของการอนุรักษ์ได้ยังไงอ่ะ ก็แสดงว่าท่านไม่รู้ใช่ไหมว่า
ไม่รู้
ปัจจุบันเนี่ย
โอ้โห
รายการพระเก่าถูกถอดออก
หายไปหมดแล้ว ปิดตาหลวงปู่กินวัดสะพานสูงครับปิดตาวัดห้วยไหมครับเมกพัทอ่า
ใช่
เอาแก้ในถาดเนี้ย เนี่ย
ที่วิเชียรลิมใช่ไหม
ดูสิ อันนี้ปิดตา พิมพ์ตภาพ หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง หยิบขึ้นมาดูความเก่าของรัก เหมือนเบี้ยปู่เพิ่ม
อืม
เห็นไหมแค่เนี้ย อ่ะเหมือนเบี้ยหลวงปู่เพิ่ม
สวัสดีพี่แหลมบ้านสิงห์จ้า
หวัดดีจ้านี่
พระหลักแสนไม่แพงเลยครับพี่ไมตรี โอ้โหทีเด็ดรอเลยครับองค์นี้
คือเห็นพระในถาดสามารถบอกราคาพระในถาดแยกเป็นองค์คร่าวๆได้นะ
อืม โอ้โห
ถ้าหลักแสนไม่แพงเลยคือทั้งทั้งถาดนะ ทั้งถาดนะเช่ามาแสนสอง
โอ้โห แสนสองนะพี่ธาตุนี้ใช่ครับเหมือนปูเพิ่มพิพัฒน์มงคล ปิดตาสายสะพานสูงใครแขวนก็ร่ำรวยครับของดี
อ่ะนี่ นะหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง พิมพ์ตภาพ โอ้ดู เห็นไหมรักก็เหมือนกับเบี้ยหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้ว
ชุดนี้หยิบมาสามองค์หนึ่งแสนสองหมื่นบาทก็น่าจะได้แล้วครับพระหลักยอดนิยมทั้งนั้นเลย
อ่ะปิดตาหลวงพ่อทองสุขราคาเล่นหาเป็นยังไงใครที่รู้ก็พิมพ์บอกกันไว้ได้
ปิดตาสะพานสูงสวยๆสภาพนี้ใส่ใต้เปิดสามหมื่น
อ่า
อ่า
แล้วก็อีกหนึ่งองค์ พระปิดตา นี่ หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ นี่ฮะ พระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้
พิมพ์นิยมครับพี่ อาจารย์พูดเรื่องสมาคมไม่กล้าไปกินน้ำกลัวฟังไม่หมด
ครับ
โอ้โห พิมพ์นี้วัดห้วยวัดห้วยจระเข้ครับองค์นี้
ก็มีลงอยู่ในหนังสือมา ยาวนาน
ถึงยุคแท้ดูง่ายครับปิดตาวัดห้วย
เบี้ยโทเล ก็คือโรงงานโทเลอะ ไปขอให้หลวงปู่สร้างให้ อ่านะครับ โรงงานโทเลที่นั่นจะมีโรงงานโทเลกับโรงงานชาวย้อม
อ๋อ ปิดตาองค์เดียวได้ทุนคืนแล้วสวัสดีพี่วราโพแนลเพชรครับ โอ้โห เป็นพ่อทองสุกยุคต้นแน่นอนครับรักแดงขนาดนี้ ปิดตาเบญจภาคีอีกแล้วครับท่านโอ้โห แทบไม่ต้องลงกล้องเลยครับวัดห้วยองค์นี้ สวัสดีพี่มานะชัยจ้า
สวัสดีครับอ่าพี่มานะชัยแวะเยี่ยมเยียนเข้ามาในรายการด้วยนะครับ
ใส่ตลับทองได้เลยครับสมศักดิ์ศรีองค์นี
นี่ผมมาลื้อเจอเนี่ยวันนั้นที่ผมซื้อเหรียญพ่อสุดวัดกาหลงนี่มา
้
เนี่ยเรียงเต็มโต๊ะเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยจากนะฮะ ลูกหลวงตาจง
อ๋อ ที่หน้าบอล
ที่สนามบอล นะครับ
เนื้อเหมือนพิมพ์ สะดือจุ่นที่พี่อิทธิปิดไป
ใช่ นะครับ
พี่ทิโร่ใช่ไหมพี่ เท่าไหร่ครับทองแดง พอสุดใช่ไหมครับพี่พี่กีบบัวพ่อเพชรก็ยอดนิยมครับอ่า
คือ รูปอันเนี้ยต้องขอจากพี่ยูนะพี่ยูเคยส่งให้ผม หนังสือของอาจารย์นิพัฒน์ที่ลงเรื่องปิดตาวัดห้วย
อืม
อ่า โอต้องลองขอไปที่ พี่ยูอันนี้เจอพอดีแหมนี่ไงนี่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  นี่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 เออ อาจารย์ประชุมอ่าการจนวัฒน์ พระปิดตา นะวัดห้วยจระเข้ มักจะให้พิมพ์มา เป็นมาตรฐานแต่ก็สร้างไว้ไม่มากนักคล้ายปิดตาวัดบ้านยางก็มีจนเกิดการถกเถียงกันว่าใช่ของท่าน อ่าจึงเป็นเรื่องที่ยังไม่ยุติ
อืม
และต่อต่อมาท่านก็ได้จัดสร้างออกมาหลายรุ่นหลายขนาดหลายเนื้อแต่จำนวนยังคงน้อยอีกเช่นเคยพระปิดตาของหลวงปู่นาคนะเชื่อกันว่า นะพิมพ์ท้องแฟบและพิมพ์ท้องป่องพระปิดตาหลวงปู่นาคใช้ในเป็นกพัดเป็นหลักในการสร้างนะมากถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ประเภทเนื้อสำริดก็มีเนื้อชินก็มี
อื
นี่
ม
นี่เห็นไหมก็ลงเรื่องเกี่ยวกับพระปิดตาเนี่ย นี่เป็นไง เห็นไหม
ตรงพิมพ์
ภาพขยายพระปิดทวารวัด ห้วยจระเข้ พิมพ์ใหญ่ นี่
เมกพัดร้อยปีโอ้โหเก่าจริงพี่ อาจุมอาจารย์ประชุมเขียนหนังสือพระยอดนิยมรวมถึงพระสมเด็จด้วย โอ้โห
อ่ะ ถ้าใครได้องค์นี้ไป ก็เดี๋ยวส่งภาพไปให้ด้วย
ตรงพิมพ์ครับอ่าโอ้โหพี่
อ่าใครได้องค์นี้ไปก็เดี๋ยวส่งภาพไปให้ด้วย
ปิดพอสุดหนึ่งองค์ครับพี่ติ๊กอะไรยนต์
หา
องค์ไหนครับพี่ชายพอสุด โอ้โห
ติดต่อแอดมินไปเลยครับ อ่าถ้าจะปิด อะไรกันก็ติดต่อแอดมินไปเลย ส่วนตัวกับผมเนี่ยดันไปกดหน้าโทรศัพท์เลื่อนต้องมานั่งหารูปใหม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะส่งเข้าไปไว้ให้ในกลุ่ม อ่าเพราะว่าเผื่อมีใครที่ได้เป็นเจ้าของพระปิดตาองค์นี้ไป นะครับอ่าก็จะได้ให้ภาพไปด้วย โอเคไหมครับ อ่ะมารายการต่อไป ที่ไหน
ที่ไหนครับพี่องค์นี้
เมกพัทเนี่ย ถ้าเวลาใครได้เห็นแล้วนะ ความเก่าความแห้งของเมกพัทแท้นะของเก๊ทำความเก่าความแห้งให้เหมือนพระแท้ไม่ได้
สองนาทีดีกว่าพี่สุพจน์มานะสังพี่ปีรยุทธ์บอกว่าประมูลหรือเปิดราคาครับพี่ตาวัดห้วย
ประมูลได้ตอนนี้แนะนำกันไปก่อนอ่ะมีคอมเมนต์อะไรที่น่าสนใจ
วัดทอง หลวงพ่ออะไรครับพี่องค์นี้ วัดทอง
ใครรู้บ้าง
วัดหนึ่งรวมนอกวัดทองรวมใน
หายจะแบงท่องเลยวัดหนังล้วงนอกวัดทองล้วงใน
ต้องวัดหนังนะพี่องค์นี้
ฮะ
โอ้โห วัดหนังไหม ใช่ โอ้โห
นี่
งดงามมากครับองค์นี้ โอ้โห เนื้อเก่า แต่นิ้วด้วยตะไบไม่ใช่งานทอดอ่า
อ่า
แต่งสวยเหมือนปิตาวัดโพเอ็น
ใช่อันนี้คือปิดตาวัดโพเอ็น
อ่า
ใครตอบเก่งมาก
แต่งสวยพี่เมฆอินโดจีนตอบครับวัดโพเอ็นปิตา หลวงปู่บุญวัดบางกลางบางแก้วกับหลวงปู่นาคเป็นเกจิยุคเดียวกันใช่ไหมครับพี่
เกิดท่านเกิดปีเดียวกันเลยครับ
เทพ อ่า ปิดตาเมืองกรุงอีกหนึ่งชิ้นครับพี่ เข่าบุ๋มวัดโพเอนอ๋อเข่าบุ๋ม
ก็
โอ้โห
นะฮะ ถ้าจะเล่ากันจริงๆนะถ้าโพเอนิสระบุรีใช่ไหม
อ๋อ
อ่า แต่จริงๆอ่ะ ปิดตาเนี่ยของอยุธยา
เอ้า ทำไม
ก็ สำนักการเล่นแร่ปลาธาตุนี่ต้องมาเรียนท่าขุนแผนนะ อ่าอันเนี้ย นะฮะเขาก็เล่นหาเป็นวัดโพเอนกันมาช้านาน ดินแดนที่มีพระเมฆพัดอะ นครปฐม
อืม
สุพรรณอยุธยา
อืม
นะนครปฐมสุพรรณอยุธยา พระนคร
อืม
นะ ปิดตาพิมพ์เนี้ย ต้องเป็นของหลวงพ่อโป๋วัดวังแดงเหนือ
อืม อืม
เดี๋ยวก็มีดราม่าอีก
อืม ทำไมต้องเป็นของพ่อโปอีก
ก็ในความเป็นจริงอ่ะต้องให้คนอยุธยา เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้คุยกัน
อืม
เนี่ยปิดตาเมกะพัดก็จะมีของหลวงปู่ยิ้มพระเจ้าเจ็ด
อืม
พระอุบวัตนิม
มีกระพัดนะ
อ่าแล้วก็พ่อโป๋วังแดง
โอ้โห
ผู้หญิงก็ไม่เคยเจอนะ
อยากทราบเลยครับโอ้โห
ยาก
หายากด้วยปิดตาแบบนี้รู้จักครับวัดวังแดงพี่สิงหากินหอม
อ่า นะครับ อันเนี้ยวันเนี้ยถ้าผมบอกเนี่ยเดี๋ยวคนในวงการก็ดราม่าอีกเพราะว่าไม่เหมือนที่เขาพูดกันมา
รอดูกีบบัวพ่อป้องได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่
นี่คน
อยากทราบจริงๆโอ้โห
คือวันเนี้ยผมบอกว่าให้คุณลอง ไปถามคนอยุธยาแล้วผมเชื่อว่าพระพิมพ์นี้น่าจะตกอยู่อยุธยาเยอะ อยุธยามีพระเมฆพัดหลักแสนนะก็คือปู่จีนวัดเจ้าเจ็ด
อืม
ปู่จีนวัดเจ้าเจ็ดก็คือ อาจารย์ใหญ่ของเมืองอยุธยาพ่อปานเนี่ยเรียนวิชากับพ่อสุนบางปะหมอ พ่อจงเนี่ยเรียนวิชากับปู่ป้านวิกุลโสคันแต่สุดท้ายอ่ะจะต้องส่งไปเรียนกับปู่จีน
อืม
ปู่จีนวัดเจ้าเจ็ด นะซึ่งปู่จีนวัดเจ้าเจ็ดเนี่ยเป็นศิษย์สมเด็จโต แล้วท่านอย่างหนึ่งท่านสำเร็จวิชาหัวใจเสือสมิงไอ้เจ้าแบงค์รู้ไหม เวลาที่ใครไปเรียนกับท่านน่ะท่านจะขังตัวเองไว้ในกรง เพราะเวลาที่ท่านโมโหท่านจะมีอารมณ์ที่ นะโหดร้าย ท่านจะขังตัวเองไว้ในกรงเหล็ก แล้วก็สอนวิชากับพระที่จะมาเรียนวิชากับท่าน คุณไม่ต้องแปลกใจทำไมเวลาไปวัดเจ้าเจ็ดอยุธยาใครอยู่อยุธยาพี่ทรงยศอะอยู่อยุธยาใช่ไหมพี่เกวัดเจ้าเจ็ดจะมีรูปเสืออยู่ อ่าพ่อโป๋อ่าอาจารย์พ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือ อันเนี้ยเป็นปิดตาเมืองอยุธยาแล้วปิดตาเมืองอยุธยาหลักหลายหลายหมื่นหรือหลักแสน นะบางคนยังไม่เคยเห็นปิดตาปู่จีนเลย อ่าปิดตาปู่จีนเจ้าเจ็ดอ่ะ นะคุณไป search Google ดูจะเห็นจะมีเกศทองเกศนาค เป็นหลักแสนเหมือนกัน นะชอบไหมเวลา ดูแล้วก็ได้ฟังข้อมูลไปด้วยกัน พ่อป้องหลุมดิน อ่ะหลังมีรอยจานโอ้องค์นี้จาน สามคาถานะ แต่ถูกใช้จนยังมองต้องตะแคงจึงจะมองเห็นรอยจาน
วัดพระโพเอ็นยุทธยาครับความรู้ใหม่เลยครับหลักแสนครับอ่า พ่อโป๋อาจารย์พ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือครับ
อ่า
โอ้โห สามคาถานิยม วังแดงเหนืออำเภอท่าเรือพิทรงยศ โอ้โหสามคาถาด้วย
ดู เห็นไหมใช้
อืมใช้จริง ใช้แบบจริงจัง อือ
อ้าวต่อมา ถูกใจสายเพราะเงินเขาล่ะ อ่า ถูกใจสายเพราะเงินเขาล่ะ นี่ เนื้อแบบนี้จะเป็นอยู่ในช่วงปีแปดสี่
อืมแปลก อืม ทุกวันนี้อาจารย์วัดเจ้าเจ็ดยังดุอยู่เลยครับพี่ทรงยศ
เหรอ?